ส่องทรัพย์สินพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์หลังพ้นจากสสทรัพย์สิน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้าน ไร้หนี้ ส่องบัญชีทรัพย์สินพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทกรณีที่พ้นจากตำแหน่งสสเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน มีทรัพย์สิน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท วันที่ สิบ พฤศจิกายน ปปช.เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีรายชื่อที่น่าสนใจคือพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทกรณีที่พ้นจากตำแหน่งสสเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน แจ้งว่าทรัพย์สินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสามล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบห้า บาท ไม่มีหนี้สิน พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทแจ้งสถานภาพหย่า มีบุตรสามคน ทรัพย์สินมีรายการดังนี้ เงินสด ห้าแสน บาท เงินฝาก เจ็ด บัญชี ยี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท เงินลงทุนในกองทุนเปิดของธนาคาร สิบห้าล้านสองแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบแปด บาท แจ้งเงินให้กู้ยืม สามสิบเก้าล้านแปดหมื่น บาท ให้ลูกหนี้ ห้า รายกู้ยืม ที่ดิน หกสิบเอ็ด แปลง ในพื้นที่บางกอกน้อย บางกอกใหญ่ ตลิ่งชัน กทม ปทุมธานี มุกดาหาร และลำพูน มูลค่ารวม สี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท แจงมียานพาหนะเป็นเรือกลเดินทะเลมูลค่า เก้าแสน บาท สิทธิและสัมปทาน สิบสี่ล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ทรัพย์สินอื่น หนึ่งแสนสองหมื่น บาท มีทรัพย์สินที่น่าสนใจคือปืนสั้นสองกระบอก งาช้างหนึ่งคู่ พระสมเด็จวัดระฆังพร้อมสร้อยคอหนึ่งองค์ ไม่ระบุไม่ทราบราคา